เลี้ยวซ้าย โอ้โหรถเต็มเลยรถจอดเต็มเลย เลี้ยวซ้าย วันนี้ตลาดเซฟวัน มีงาน เราจะพาไปเที่ยวงานเทศกาลอาหารย่างที่ตลาดเซฟวัน BBQ Festival งานก็เริ่มวันที่ 28 ถึงวันที่ 2 ธันวามอเตอร์ไซค์จอดตรงไหนเอ่ยรถมอเตอร์ไซค์ ซุ้มมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ ซุ้มมอเตอร์ไซค์ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ นี่ ซุ้มมอเตอร์ไซค์ ไอ้ยะ ไอ้ยะ จอดชิดมุมดีกว่า ชิดมุมชิดมุมชิดมุม ไอ้ยะ ถึงแล้วครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวไปชมกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้อยู่ที่ ตลาดเซฟวัน เรามาเที่ยวงาน อะไรงาน BBQ Festival หรืองานเทศกาลอาหารปิ้งย่าง เขาจัด วันที่ 2 วันที่ 2 28 ถึงวันที่ 2 28 พย กับถึงวันที่ 2 ธันวา บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูนี่รถเราจอดอยู่ตรงนี้ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศ ในงาน อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลานจอดรถมอเตอร์ไซค์นะ นี่ ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ กว้างอยู่ กว้างอยู่ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น ที่ขายของ เก่า เดี๋ยวเราไป เฉียวๆดูสักหน่อยหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะให้ดู บรรยากาศการเปิดร้านขายของอยู่ที่ตลาดเซฟวันเดอร์ ไป โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกัน เดี๋ยวเราไปเดิน ตุ๊กตา ตุ๊กตา นี่ร้านของเก่า ของเก่า ผ้าเพิร์ เซโอชามจงแก้ว ฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งนี้ก็มี อันนี้จะเป็นพวกตุ๊กตา ตุ๊กตา ของเก่า พวกนี้กาก็มี เดี๋ยวดูฝั่งนี้สิ อันนี้เราก็ให้ดูเฉพาะโซนนี้นะ อันนี้จะเป็นพระหมดเลย ครับ อันนู้นก็ เป็นของเก่า เดี๋ยวเราจะให้ดูแค่โซนนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายในงาน เนาะอันนี้เป็นพระ เราไม่เดินทั่วนะ เพราะว่าเราเคยเดินมาแล้ว เราจะไม่เดินทั่ว หมดจากจุดนี้เราก็จะไปนู่นเลย ไปในงาน เทศกาลอาหารปิ้งย่าง งานเขาก็จัด 28 ถึงวันที่ 2 ธันวา อันนี้ก็จะเป็นพวก โทรศัพท์มือถือ โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กก็มี โน้ตบุ๊กก็มี นี่เป็นส่วนของเก่าพัดลม
เมื่อวานเจออีแม็ก
อันนี้อะไร แก้ว แก้ว ชาม แก้ว อันนี้ขวดเหล้าไง ขวดเหล้า นี่ก็เป็น เทปคาสเซ็ต <laughs> ใครเกิดทันไหม มีคนเกิดทันไหมรุ่นนี้เทป หายากนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแม้กระทั่งซีดียังไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเขา เลิกเล่นแล้วมั้งเครื่องเล่นซีดี นี่อันนี้ก็เป็นโซนของเก่านะครับ อ่ะบรรยากาศโซนของเก่าก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงาน อาหารเทศกาลอาหารปิ้งย่าง อันนี้เราไม่เดินทั่วนะ เราจะมุ่งตรงไปทางนู้นเลย ไม่ได้มานาน แล้วตรงนี้เดี๋ยวนี้ตรงนี้เขารื้อหมดละ ข้างหน้าเราเนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นห้องนะ ห้องแบบคนค้าขาย แต่ตอนนี้เขาเปิดแบบโล่งเลย ทะลุปรุโปร่งเลย แปลกตาดี ตัวนี้ก็ มันจะเป็นโซน ขายโอ้เดี๋ยวนี้ เขาเปลี่ยนแปลงใหม่นะ เปลี่ยนแปลงใหม่ เขาเปลี่ยนเป็นแบบว่าเปิดโล่งเลยเมื่อก่อนยังว่าเป็นห้องเป็นอะไร เนาะ อันนี้ก็จะโซนนี้ก็โซนเป็นโซนขายของ แบบเปิดโล่งเปิดโล่ง เป็นล็อกเป็นล็อก โอเค เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูทางนี้ อ๋อจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบ ขายของกินไอ้จุดที่ว่าเมื่อก่อนเป็นหลังคาที่ว่าเขาเปิดห้องเป็นห้องเป็นห้อง เพื่อค้าขายแต่ตอนนี้ก็เปิดโล่งหมดละ จะทำเป็นจุดของกินเลยเนาะเฮ้ยเราไม่ได้มานานนี่แบบงงมากเลยเนี่ย เออ โซนนี้จะเป็นโซนของกินนะมีโต๊ะให้นั่งกินด้วยนะ นี่เนี่ย เออ ของกินมากมาย เออ ของกิน ละลานตาเลย ก็ไม่ได้เดินนานเลยเซฟวัน มาทีก็เปลี่ยนแปลงดูนี่ ดูบรรยากาศ
ได้นะจ๊ะ
ไม่ได้มานานเลย โอ้โหของกินเพียบผลไม้ เมื่อก่อนว่าโซนของกินก็จะอยู่ทางนู้นนะทางนู้นยังมีอยู่ไหม ฝั่งนู้นน่ะเราก็ไม่รู้นะ เออ นี่ก็ เขามาอยู่ตรงนี้กัน โซนของกิน สงสัยเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้หมดแหละ กับข้าวไก่ทอดเนี่ย โอ้ โอ้ต้มเครื่องในเอ็นตรงเอ็นแก้ว โอ้ ผัดหมี่ ผัดไทย โอ้หมูกรอบ หมูกรอบ สนับสนุนด้วยเบียร์ช้าง <laughs> อันนี้ก็ขายอะไรขนมจีน เรากลับมาจุดเดิมจุด ที่เรา เดินดูอาหารการกิน เมื่อกี้เราพาไปชม ม้าหุ่นฟาง เป็นไง สวยไหม อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ นี่ ของกิน มีไส้กรอก ไส้กรอกทอด อ๋อ ขนมเบื้องก็มีนะ ย่างพี่ไม้อันนี้เป็นย่างพี่ไม้ ย่างพี่ไม้ อันนี้เป็นของทะเล แมลงทอดก็มีแมลงทอด ตอนนี้ เราก็เดินมา จุดนี้เรา ยังไม่ได้เดิน จุดนี้ เป็นจุดที่ ของกิน หมูสะเต๊ะ เจ๊ติ๋มสนามม้า อ๋อนี่หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะสามนามม้า ส่วนนี้โอ้ลูกชิ้น ลูกชิ้น
หมูย่างเนื้อย่างจ้า
ไม้ละ10 บาท อันนี้หมู ฟานโต บาร์บีคิว เนื้อโคเสียบไม้ อ๋อ นี่เป็นบาร์บีคิว บาร์บีคิวย่างอ๋อ ตอนนี้กระเพาะปลา ตรงนู้นเรายังไม่ได้เดิน ตรงนี้เราเดินแล้ว เรามาเดินตรงนี้ดีกว่า มาดูบรรยากาศการค้าการขาย งานเทศกาลอาหารปิ้งย่าง ขนมสมุนไพร ไส้กรอกไส้อั่ว เสียงเพลงมันดังเนาะ ธรรมดาเขาจัดงานแบบนี้ เราต้องยอมรับสภาพว่าเสียงเพลงเขาดัง แต่ของกินเขาก็เยอะแยะนะ ขายเยอะอยู่ นี่ โอ้ดูหมูย่าง อันนี้หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะโอ้ขาหมู ขาหมู <chuckles> เออ หอยทงหอยทอด หอยทอด ข้าวผัดเขาก็มีขาย ข้าวผัดกุ้ง
เอาบาท40 บาททุกกล่องราคาเดียวเลยพี่
ครับ
เอาบาทไหมจ้า40 บาทจ้า
นี่บาร์บีคิว บาร์บีคิว ไส้กรอก ย่าง
อยากได้บอกเราไปอีก
ไส้กรอกย่าง
แล้วแต่วัน
ไส้อั่ว
ไปเลย
ไม้20 บาท ส่วนนี้เป็น หม่าล่า มาดามมดอ๋อ หม่าล่ามาดามมด มีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย เสียงเพลงเงียบแล้วเราก็จะเงียบตามกับเสียงเพลงเนาะ เราก็พูดไปทั่ว ตอนนี้จะเป็นลูกชิ้น ส่วนไข่ข้าว ไข่ข้าว <laughs> ส้มตำส้มตำ โอเคส้มตำ น้ำปลาร้า ย่านางปลาร้า อันนี้ก็ซื้อตรงนี้แล้วก็ มานั่งกินตรงนี้ นี่แล้วก็ดูคอนเสิร์ต โอ้โหสุดยอด เป็นไง แล้วมีสาวคอยบริการ เบียร์ช้าง <laughs> อันนี้เราก็มาเดินอีกซอยนี้ซอยนี้เรายังไม่ได้เดิน วันนี้เราจะพาเดินทั่วงานเลยนะนี่ <laughs> ดูเดินทั่วงานแต่บางทีเราไม่ได้ เจาะจงร้านนี่ไง อ๋อครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นปลาเยาวราช ดูนะ น่ากินเลยปลาหมึกเขาก็มี ขายปลาหมึกนะ นี่ น้ำลำไย ลำไยสดไส้กรอก อันนี้จะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นไม้ละ5 บาท
5 บาทเลยครับเป็นชุดละ50พี่
นี่อะไรเนี่ย ปิ้งย่างลมควัน ถ่านอ้อย อ๋อปิ้งย่างลมควันถ่านอ้อย ขนมข้าวเหนียวก็มีนะ <laughs> เออ นี่ก็เป็นบาร์บีคิว หมูย่างจิ้มแจ่ว สับปะรด ฟักจางลูกละ60 2 ลูก100ไก่จงไก่จ้อ เป็นลูกชิ้น ชิ้นปิ้งชิ้นย่างโอ้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เฟรนช์ฟรายสตรอเบอรี่ อ๋อนี่มีด้วย ข้าวหลาม ขนมจากข้าวหลามช็อต เจ๊พี่ลม แถมตรงนี้ด้วยปลาหมึกไก่จงไก่จอ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ของแห้ง ของแห้งเกาลัดเกาลัด โอ้กำลังขมักเขม้นเลยอะไรนี่ คั่วหมี่ดอกจิก <laughs> คั่วหมี่ดอกจิกอ๋อ คั่วหมี่ คั่ว โอ้ไก่จอไม้ละ25 บาท ไก่จอ ไก่จออะไรครับ ไก่จอลิ้นหลิน อ๋อไก่จอลิ้นหลิน โอเคเราก็เดินมาจุดนี้อีกแล้ว จุด ตรง โค้งหักศอก นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศภาพและมุมสูงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เราพามาเที่ยวชม งาน BBQ Festival หรืองานเทศกาลอาหารปิ้งย่าง จัดอยู่ที่เซฟวันนะ จัดอยู่ที่เซฟวัน ลานไทมุง งานเขาก็มีตั้งแต่วันที่ 28 แล้วก็ ถึงวันที่ 2 ธันวา เรามาชมงาน พามาเที่ยว งาน BB Festival เนี่ยคือเป็นบรรยากาศร้านค้า ที่เห็นข้างหลังเรานะ เมื่อกี้กล้องรู้สึกว่าไฟล์จะเสียหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เพราะว่าอันนี้เรากลับมาแล้ว น่าจะกลับมาแล้วนะ ไฟล์ เมื่อกี้เราถ่ายไปถ้าได้ภาพก็โอเค ดีใจด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เรามาดู เอ้า กล้องมันค้าง มันค้าง มันไม่สามารถได้ไฟล์ได้ เราเดินกลับตรงนี้ดีกว่า เนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าทางนี้รถจะเฉี่ยวตูด เดินตรงนี้ดีกว่า โอเคนะครับ มันเป็นบรรยากาศงาน BBQ Festival เทศกาลอาหารปิ้งย่าง งานเขาเริ่ม 28 วันที่เราลงคลิปนี่น่าจะ ทันไหม นี่เดี๋ยวกลับไปลงคลิปเลยนี่ ลงเผยแพร่เลย วันที่เรามานี่วันที่ 29 นะ 29อันนี้โซนจะเป็นโซนของกิน เดี๋ยวเราเดินโซนนู้นดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของที่ตลาดเซฟวันนะ เรากำลังเดินกลับไปที่รถ เพราะว่า งานนี่เขาจะอยู่ด้านหน้า แต่รถเราจอดอยู่ด้านหลัง เราก็เลยเดินผ่าน ร้านค้า โอเค เป็นยังไงบ้าง งาน BBQ Festival เทศกาลอาหารปิ้งย่าง งาน 28 ถึงวันที่ 2 ธันวา ทุกคืนเขาก็จะมีคอนเสิร์ตเล่นฟรีทุกคืนนะ ชมฟรี แค่มาซื้อ อาหารกินก็พอ เนาะ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube OOD Happy คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขับรถกลางวันกลางคืนนะครับเรนอโต้
โอเคนะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่รถ โอ้ รถเราก็จอดไกลเหลือเกิน <laughs> แต่งานเขาอยู่ด้านหน้า ไป บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วที่นี่